พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วนับเขาดาวไปพร้อมกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ไปเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 EGAT Green Learning Society ค่ะ
ในฐานะผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานมหกรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2564
ก็นับว่าเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีในการผลิตพลังงาน ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหัวใจหลักในวิสัยทัศน์หรือกิจการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นเองครับ
โซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับ มันก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง ซึ่งเราจะเป็นการสร้างพัฒนาพลังงานหมุนเวียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นยังไง ก็คือยานยนต์ที่ใช้มอเตอร์ แล้วก็พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับ
ที่เบอร์ 5 เท่านั้นเพราะประหยัดพลังงานค่ะ
โอ้โหครับ
แต่ยังประหยัดไม่พอค่ะ ต้องมีติดดาวด้วยค่ะเบนซ์
โอ้โห นี่เพิ่มติดดาวเข้าไปอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ สูงสุดที่
3 ดาวเลยนะครับ โอ้โห
คือว่าเกิด peak ขึ้นมาใน 15 นาทีแล้วการไฟฟ้าจะเก็บตังค์แล้วทำยังไงเพื่อจะลดค่าไฟตรงนี้ลงนะครับ อันนี้แหละครับคือ Energy Platform สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
โคกหนองนานั้นเราก็จะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะครับ มี การทำคลองนะครับเลี้ยงปลาในนานะครับแล้วก็มีทฤษฎี 9 ขั้นนะครับสู่ความพอเพียงนะครับ
ความประทับใจจากกล้าดีเนี่ยหลาย ๆ อย่างเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากขยะจากวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว เป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ของประดับของตกแต่งของที่ระลึกของน้องๆ
กฟผ.ก็ร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับดำเนินโครงการที่เรียกว่า Sensor for All นะครับซึ่งได้เป็นการพัฒนานวัตกรรมเซ็นเซอร์เนี่ยเพื่อเป็นการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองต่างๆฝุ่นละอองจิ๋วที่เราคุยกันเนี่ยครับ
แหมพูดแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ จากที่รถใช้น้ำมันกำลังแปลงเป็นแบบรถยนต์ไฟฟ้า 100% และที่สำคัญเป็นพลังงานสะอาดนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่เองนะครับ
บอกอย่างนี้เลยว่าอาจจะตกใจเลยนะคะ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นรถที่ใช้น้ำมัน น้ำมันเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ1บาท10สตางค์นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาใช้ e-bike แบบนี้1กิโลค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12สตางค์เท่านั้นเอง ต่างกันประมาณ 80% น่ะ
เยอะมาก
เวทตามเข้ามาแบบนี้แล้วแชมป์หรือเปล่าพี่ซายเป็นไว้ใส่ชื่อสปอนเซอร์เหลือแค่ปิดบ้านเขาอะ
เรียบร้อยแน่นอนกับแชมเปี้ยนของรายการนี้ครับเว้นไว้ใส่ชื่อสปอนเซอร์ครับ
คุณกินไงคุณกินไงเป็นไงบ้างฮะ
ครับเกมเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้
เรียกว่าโดนทั้งเกมดีกว่านะครับพี่ไม่เกี่ยวกับต้นเกมเลยคือทั้งเกมเลย
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยผมว่าดู10วันนี้ครับน่าจะได้ทุกอย่างครบนะครับ สนุกครับ
บางทีเราอาจจะไม่อยากอ่านหนังสือเรามาเรียนรู้ผ่านทางเกมแบบนี้มันก็เป็นความรู้เป็นการเรียนรู้อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะคือสนุกมาก
นะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับตรงนี้ฮะสำหรับในการสนับสนุนนะครับนะสายเลือดใหม่ที่เป็นกิจกรรมนะครับยามว่างที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากๆก็คือการเล่นเกมที่ไปในเชิงของ e-sport
ครับ
นะครับผม
ช่วยให้พฤติกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าของหนูเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
โดยที่เรานำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมอาคารเบอร์ 5 นี้กลับไปปรับใช้ที่บ้านด้วยค่ะ
วันนี้ดิฉันแพรพิไลดุษฎีโสภาพรค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ